สวัสดีครับ เดี๋ยวบังยูพาไปเที่ยวทริปที่2นะฮะวันนี้เรามาที่จังหวัดพังงานะครับ อันนี้เราอยู่ในตัวเมืองจังหวัดพังงานะครับ อันนี้คือเมืองพังงานะครับ ถ้าใครมาจังหวัดพังงานะครับ จะเห็นรอบๆนะฮะจะเห็นภูเขานะฮะทั้งสองข้างนะฮะ สองข้างที่เห็นนะฮะ รอบๆนะฮะจะเห็นภูเขา หินปูนนะฮะรอบตัวเมืองเลยฮะล้อมเมืองพังงานะฮะ เมืองพังงาเนี่ยเป็นจังหวัดเล็กๆนะครับ ที่เราเห็นด้านซ้ายมือก็คือบิ๊กซีพังงานะจังหวัดพังงานะครับ มีคำขวัญนะครับ มีว่าแร่หมื่นล้านบ้านกลางน้ำถ้ำงามตาภูผาแฝกแมกไม้จำปูนบริบูรณ์ด้วยทรัพยากรครับ ที่นี่สมบูรณ์จริงๆนะครับ ด้านหน้าของผมนะครับ เป็นเขาช้างนะฮะ สัญลักษณ์ของเสาไฟที่นี่ก็เป็นรูปช้างฮะท่านเห็นหรือเปล่าครับบนเสาไฟฟ้า นะครับ ด้านหน้าเป็นเขาช้างเหมือนช้างฮะที่เราเห็นก็คือหัวช้างนะครับ ด้านหน้าเป็นช้างนอนนะฮะ บริเวณเขาช้างนะฮะจะมีแหล่งท่องเที่ยวก็คือถ้ำพุงช้างนะฮะเป็นแหล่ง ที่เรียกว่า Unseen Thailand ของจังหวัดพังงานะครับสโลแกนของพังงามี อยู่ว่าเมืองสวยในหุบเขานะครับ เพราะว่ารอบๆเมืองพังงาเนี่ยจะเป็นภูเขานะครับ ด้านหน้าเขาช้างนะมีถ้ำพุงช้างนะครับ Unseen Thailand นะครับ ก็สามารถมาเที่ยวกันได้นะครับ แล้วก็บริเวณด้านหน้าเขาช้างนะฮะจะเป็นที่ทำการ หน่วยงานราชการจะเป็นศาลากลางหลังเก่านะฮะ หลังเก่ามากๆศาลากลางจังหวัดพังงาจะมีอยู่2แห่งด้วยกันนะครับ จะมีหลังเก่าหลังใหม่ แล้วก็ตอนนี้นะได้เปลี่ยน
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เป็นศูนย์ราชการจังหวัดพังงาเป็นที่ทำการใหม่นะครับ
มันยอดมาก
อยู่ถนนสายเพชรเกษมนะครับ สายบายพาสนะครับ อันนี้ครับเขาช้างพังงานะครับ เหมือนกับช้างนะครับ และด้านหน้าผมที่กำลังขับรถไปถึงนะฮะก็เป็นโรงเรียน นะครับเขาตะปูนะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของจังหวัดพังงาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อมากนะฮะเขาตะปูนะฮะเป็นโรงเรียนเขาตะปูนะฮะ ด้านหน้าผมก็ ด้านซ้ายมือผมนะฮะจะเป็นศาลากลางหลังเก่านะฮะ อันนี้เก่ามากจริงๆนะครับ ตั้งแต่พ.ศ. จำไม่ได้นะนานมากนะครับ แล้วก็ด้านขวาผมก็เป็น สำนักงานบังคับคดีนะครับ ซ้ายมือนะครับสำนักงานอัยการจังหวัดพังงานะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะฮะเป็นแหล่ง ที่มากราบไหว้สักการะบูชากันก็คือหลวงปู่ทวดนะฮะ หลวงปู่ทวดที่ใหญ่นะฮะองค์ใหญ่ของจังหวัดพังงาด้านขวามือผมนะฮะอันนี้ก็คือทางเข้าถ้ำพุงช้างจังหวัดพังงาครับ แล้วก็ ด้านซ้ายมือด้านขอไปครับ ด้านขวามือผมฮะเป็นศาลากลางหลัง เก่าหลังใหม่อีกหลังหนึ่งฮะเป็นหลังที่2นะฮะอันนี้เป็นสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาและก็เป็นที่ว่าการอำเภอจังหวัดพังงาซึ่งย้ายมาจากที่เก่านะครับแล้วก็ด้านซ้ายมือผมจะเป็นสวนสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับเป็นสวนสุขภาพนะครับซึ่งมี บริเวณด้านในก็จะมีปรมาภิไธยปรนะครับและก็จะมี ลิงนะฮะลิงแสมเยอะมากนะฮะมาเที่ยวกันได้นะครับอันนี้สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์นะฮะตรงไปก็ภูเก็ตนะฮะ อันนี้เราจะไปกันที่วัดถ้ำสุวรรณคูหานะฮะไปชม วัดที่เก่าแก่ ตั้งแต่สมัยโบราณฮะมีราชวงศ์ไทยนะฮะตั้งแต่รัชกาลที่5นะครับมี ป้ายปรมาภิไธยนะครับปรนะครับ ติดอยู่ที่ผนังหินนะครับหลายพระองค์ด้วยกันนะครับที่เสด็จเยือนมาจังหวัดพังงาสมัยก่อน นะครับ โอ้กันคลิปที่2นะฮะคลิปที่2วันนี้กำลังเดินทางเข้าวัดถ้ำสุวรรณคูหานะครับเพื่อจะไปชม นะครับ Long-tail monkey นะฮะจะมีลิงนะครับแล้วก็มีเรื่องของปรมาภิไธยนะฮะที่สลักอยู่บนหินนะครับในวัดถ้ำสุวรรณคูหาซึ่งวัดถ้ำสุวรรณคูหานะฮะ เป็นวัดเก่าแก่นะครับของอำเภอตะกั่วทุ่งอยู่ในเขตอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวนะพาเข้าไปชมนะครับตอนนี้เรากำลังเข้าไป เนาะ ก็ เรียนเชิญฮะเชิญมาเที่ยวมาชมกันได้นะฮะวัดถ้ำสุวรรณคูหานะครับ อยู่ในอำเภอตะกั่วทุ่งของจังหวัดพังงาครับ นะฮะ เป็นวัดที่พัฒนามากๆนะครับ เราถึง บริเวณวัดถ้ำสุวรรณคูหานะครับ บังยูพาไปเที่ยวนะครับถึง มีที่เที่ยวเยอะแยะในพังงานะครับเยอะแยะมากนะฮะเราไปเดี๋ยวเราจะได้เห็นลิงนะฮะ monkey นะหรือว่า long-tail monkey นะครับ นั่นให้นะฮะเราจะเห็นด้านข้างนะฮะเป็น long-tail monkey นะฮะแล้วก็ เราฝูงนกพิราบนะครับ อันนี้ฝูงนกพิราบนะครับ จะมีลานจอดรถอยู่บริเวณ หน้าวัดถ้ำนะฮะจะมีร้านขายสินค้าด้วยนะฮะขายกล้วย นะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะ จอดรถนะครับจอดรถ เป็นลูกลิงฮะนี่ ก็ฝูงนกพิราบนะฮะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า long tail monkey นะครับเป็น long tail monkey นะฮะ ซึ่งบริเวณรอบๆนะฮะอันนี้ด้านหน้าวัดถ้ำสุวรรณคูหานะฮะเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีลิงเยอะมากนะฮะแต่ว่าตอนนี้นะอยู่ด้านหน้า นะครับซึ่งเป็นวัดที่ เก่าแก่นะฮะเป็น ประตูวัดที่เก่ามากๆนะฮะมาดูบริเวณนี้นะฮะ นะครับ ซุ้มประตูวัดนะครับ อันนี้เป็นโกฏของ ตระกูลเป็นอัฐินะฮะของต้นตระกูลตะกั่วทุ่งนะฮะที่ เก่าแก่มากที่สุดเป็นอัฐินะฮะของต้นตระกูลตะกั่วทุ่งนะครับณตะกั่วทุ่งนะฮะนามสกุลณตะกั่วทุ่งนะฮะเป็นต้นตระกูลนะครับอันนี้ฮะเป็น ลาย โบราณนะฮะซึ่งเก่าแก่มากนะฮะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
Okay. Yeah.
ครับสวัสดีครับเราถึงแล้วฮะตอนนี้วัดถ้ำสุวรรณคูหาด้านหลังผมนะฮะเป็นพระพุทธไสยญาตินะฮะเป็นพระนอนองค์ใหญ่นะฮะในวัดถ้ำสุวรรณคูหา นะครับซึ่งที่นี่นะฮะยังมี ปรมาภิไธยปรนะฮะซึ่งติดอยู่บนฝาผนังหินในวัดถ้ำสุวรรณคูหานะฮะท่านที่กำลัง อยากมาทำบุญนะฮะที่วัดหรือว่าอยากมาเที่ยววัดถ้ำสุวรรณคูหาก็เรียนเชิญฮะมากันได้ครับ วันนี้นะฮะ เราจะมาไปดูกันว่าในวัดถ้ำสุวรรณคูหาเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะฮะด้านในบริเวณ นะครับ เดี๋ยวบังยูจะขึ้นไปข้างบนนะฮะ อันนี้เป็นทริปที่2ที่เรามาเที่ยวกันของจังหวัดพังงาและก็บริเวณอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาแห่งนี้ครับ นี่นะฮะจะเขียนไว้ว่าศิลปะวัตถุก็ดีโบราณวัตถุก็ดีย่อมเป็นส่วนหนึ่งของตำนาน นะพงศาวดารของชาติ
Okay. Yeah.
แสดงให้เห็นถึงความเจริญ และอารยธรรมประเทศตามลำดับกาลทั้งเป็นสิ่ง ให้เห็นวิญญาณอุปนิสัยของประชาชนแห่งชาติ นะครับ ด้วยเหตุเหล่านี้จึงเป็นของ ควรบำรุงรักษาไว้เป็นอย่างดี พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จ พระ ปนเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 นะครับ จะพาทุกคนไปนะฮะ พาขึ้นไปด้านบนนะครับไปชม ปรมาภิไธยนะครับ หลายๆพระองค์ที่เสด็จมายังวัดถ้ำสุวรรณคูหาแห่งนี้นะครับซึ่ง ได้ อยู่บนผนังหินนะครับว่ามีราชการไหนบ้างนะครับเดี๋ยวคอยติดตามดูเอาเองนะ กำลังขึ้นไปนะครับ ข้างบนนี้ก็ยังมี รูปปั้นตาผ้าขาวนะครับอยู่ บริเวณ ถ้ำนะครับรอบๆก็มีหินหอกหินย้อยนะฮะ ที่ เขียนไว้นะฮะด้านบนนะครับ อันนี้เป็น พระรูปพระฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่ 9 นะครับ ที่เสด็จมาวัดถ้ำสุวรรณคูหาแห่งนี้นะครับ อันนี้เป็น พระปรมาภิไธยนะครับมีสกนะครับมีพปร เมื่อวันที่ 12 มีนาคม 2502 นะครับซึ่งเสด็จมา ที่วัดถ้ำสุวรรณคูหาแห่งนี้นะครับแล้วก็จะมีของ สมเด็จย่านะครับ แล้วก็มีปปรนะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2471 นะครับ แล้วก็จะมีรพครับ แล้วก็ หลายๆพระองค์นะฮะที่เสด็จมาที่นี่นะครับ ดูได้จาก พระปรมาภิไธยนะฮะมีจปรด้วยนะครับ หลายพระองค์เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ อันนี้นะฮะ ว่าใครท่านใดเสด็จมาบ้างนะครับ มาวัดถ้ำสุวรรณคูหาแห่งนี้นะครับ ซึ่ง เป็นแหล่งที่เรียกว่า พระเจ้าแผ่นดินของไทยนะฮะได้เสด็จเข้ามาที่นี่ครับ ผมจะพาไปดูนะฮะ ว่ามี พระราชวงศ์และก็พระเจ้าแผ่นดินของไทยองค์ใดบ้างนะครับ ที่มา วัดถ้ำสุวรรณคูหาผมพาไปชมภายในถ้ำนะครับ ในโถงถ้ำของวัดถ้ำสุวรรณคูหาแห่งนี้นะฮะ อันนี้เป็นบริเวณถ้ำนะฮะมีไฟส่องแสงสว่างนะครับ มี พญานาค นะฮะรูปปั้นพญานาคอยู่สององค์สองรูปนะครับอยู่บริเวณถ้ำนะฮะ อันนี้เป็นพญานาคที่รักษาถ้ำนะครับ ที่
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เคารพบูชาของคนที่นี่นะครับ
มันยอดมาก
และก็ บริเวณถ้ำรอบๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพา ไปข้างในนะฮะในบริเวณถ้ำ นะครับ ซึ่งถ้ำโถงถ้ำนี่จะสูงมากนะฮะมีบันไดขึ้นด้วยนะฮะแต่เราไม่ขึ้นดีกว่าเนาะ เรามาแค่นี้พอนะครับ อันนี้เป็นเจดีย์นะครับเป็น ที่อยู่บนหินหอกหินย้อยนะครับนี่บริเวณถ้ำนะฮะภายในถ้ำนะฮะติดไฟส่องแสงสว่างนะครับ มันสามารถขึ้นไปได้ข้างบนนะครับ แต่บังยูไม่ขึ้นดีกว่าเนาะ ไปอยู่ด้านล่างดีกว่าเนาะบริเวณโถงถ้ำนะครับมีหินหอกหินย้อยนะฮะที่สวยงาม นะครับ ถ้ำแห่งนี้ครับ ตอนนี้นะฮะเราอยู่ภายในถ้ำนะครับ ด้านหลังผมนะฮะต้องขึ้นบันไดไปนะฮะสูงมากเดี๋ยวผมจะถ่ายรอบๆให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าบริเวณถ้ำมีอะไรบ้าง นะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ เดี๋ยวบังยูพาไปดูนะฮะทริปนี้กับทริปวัดถ้ำสุวรรณคูหาจังหวัดพังงาครับ ข้างบนมีบันไดขึ้นนะฮะ ขึ้นไม่ได้อีกนะสูงนะจะเห็นวิวรอบๆด้วยแต่ว่าไม่ขึ้นไปดีกว่าเนาะ นะครับ มีน้ำย้อยมาด้วยจากหินงอกหินย้อยนะครับนี่มีบันไดทางขึ้นนะครับ มีแสงสว่างมี หินงอกหินย้อยที่สวยงามมากนะครับก็มาเที่ยวกันได้ครับอย่าลืมฮะกดไลค์กด Subscribe นะครับกับบังยูมหาชนคนหลั่นล้าครับ
ตอนนี้นะครับบังยูกำลังเดินออกจากถ้ำสุวรรณคูหานะครับ เดี๋ยว จะกลับนะฮะหมดทริปนี้นะฮะพามาชมกันเสร็จเรียบร้อยก็เดินทางกลับนะฮะเดี๋ยวเรา จะเดินไป ที่บันไดนะครับ ก็มีคนมาเที่ยวเป็นคนไทยนะครับ แต่ว่าวันนี้เรามาแบบแป๊บเดียวครับมาไม่นาน นะครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันที่
วัดถ้ำสุวรรณคูหา
ปากถ้ำ นะครับยังไงก็ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะฮะกับทริปนี้ครับบังยูมหาชน นะครับพาเที่ยวพังงาครับรักจริงรักจังพังงานะครับ ก็อย่าลืมนะฮะมาเที่ยวกันได้นะครับ ที่จังหวัดพังงาครับพังงาเมืองสวยในหุบเขานะฮะตาม คำขวัญเลยแร่หมื่นล้านบ้านกลางน้ำถ้ำงามตาภูผาแปลกแมกไม้จำปูน บริบูรณ์ด้วยทรัพยากรครับ
ตอนนี้เราออกจากวัดถ้ำสุวรรณคูหาแล้วนะครับนะฮะเดี๋ยวค่อยติดตามกันใหม่กับทริปหน้ากับบังยูมหาชนคนหลั่นล้าครับสำหรับทริปนี้ครับ ล่ำลาไปก่อนแล้วกันนะฮะเจอกันใหม่ทริปหน้าครับสำหรับวันนี้ bye bye ครับสวัสดีครับ
Okay.